วัฒนธรรมที่สร้างความกลัว ลองนึกภาพองค์กรที่ประสบความสำเร็จจนน่าตกใจ กำไรจากฟิล์ม KODAK ไม่ได้ขายแค่ฟิล์ม แต่ขายระบบทั้งหมด ฟิล์ม บวกน้ำยาล้าง กระดาษ บวกเครื่องพิมพ์ กำไรที่เข้ามามหาศาลนี้ทำให้ผู้บริหารมีแนวคิดแบบ ถ้ามันไม่พังก็อย่าไปซ่อมมัน ความกลัวการบั่นทอน cannibalization ทุกครั้งที่ทีม R&D นำเสนอกล้องดิจิทัลใหม่ ผู้บริหารจะมองว่านั่นคือ ภัยคุกคาม ที่จะมากัดกินธุรกิจฟิล์มที่ทำเงินมหาศาลอยู่ โค้ดลับของ KODAK ในยุคนั้นคือ ถ้าไม่ขายฟิล์ม เราจะอยู่ได้ยังไง ในองค์กรขนาดใหญ่ของ KODAK ใครก็ตามที่เสนอให้ทิ้งฟิล์ม หรือลงทุนดิจิทัลอย่างจริงจัง จะถูกมองว่าเป็นพวกนอกคอก หรือคนโง่ เพราะพวกเขาไม่เชื่อว่าจะมีอะไรมาแทนที่ฟิล์มได้ ไม่ใช่แค่ช้า แต่ไม่รู้ว่าควรไปทางไหน เมื่อโลกเปลี่ยนไปสู่ดิจิทัลจริง ๆ KODAK พยายามตามให้ทัน แต่ก็ทำแบบไม่เต็มใจ การตัดสินใจแบบครึ่งครึ่งกลางๆ KODAK เปิดตัวกล้องดิจิทัลหลายรุ่น แต่ตั้งราคาไว้สูงลิ่ว เพื่อปกป้องธุรกิจฟิล์มไม่ให้เสียยอดขาย แถมคุณภาพอย่างสู้คู่แข่งจากญี่ปุ่นไม่ได้ การมุ่งเน้นไปที่การพิมพ์ แทนที่จะมุ่งพัฒนาตัวกล้องและเซ็นเซอร์ให้ดีที่สุด KODAK กลับพยายามหาโมเดลทำเงินซ้ำๆแบบเดิมในยุคดิจิทัล ด้วยการเน้นที่เครื่องพิมพ์ และการบริการออนไลน์สำหรับอัดรูป ซึ่งไม่ได้เป็นจุดแข็งของเขาเลย และตลาดก็ไม่ได้ต้องการการอัดรูปมากเท่าเดิมแล้ว การละเลยเครือข่ายสังคม ในช่วงที่การแชร์ภาพออนไลน์และโซเชียลมีเดียกำลังเติบโต เช่น Flickr Picasa KODAK กลับยังยึดติดกับการขายภาพพิมพ์ทำให้พลาดโอกาสที่จะกลายเป็นแพลตฟอร์มในการแชร์ภาพของโลก โร บทเรียนที่ไม่ซ้ำ พลังของการไม่ยึดติด ความแตกต่างที่ชัดเจนระหว่าง KODAK กับฟูจิฟิล์มคู่แข่งที่รอดมาได้ คือความกล้าที่จะเปลี่ยนแก่นแท้ของตัวเอง ฟูจิฟิล์มรู้ว่าเคมีที่ใช้ในการผลิตฟิล์มนั้นทนคุณค่ามาก พวกเขาใช้เทคโนโลยีนั้นไปประยุกต์ใช้ในธุรกิจอื่น เช่น เครื่องสำอาง สารต้านอนุมูลอิสระในการผลิตฟิล์มนำมาใช้ในครีมบำรุงผิว เวชภัณฑ์และจอภาพทางการแพทย์ ความแม่นยำในการเคลือบสารเคมีบนฟิล์ม ถูกนำไปใช้ในเทคโนโลยีการแพทย์ KODAK มองฟิล์มเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำเงิน แต่ฟูจิฟิล์มมองฟิล์มเป็นเทคโนโลยี หรือความเชี่ยวชาญที่นำไปต่อยอดได้ สุดท้ายการล่มสลายของ KODAK จึงไม่ใช่เรื่องของเทคโนโลยี แต่เป็นเรื่องของวิธีคิด mindset ที่ถูกขังไว้ในกรงทองของความสำเร็จนั่นเองครับ